หนูอยากดื่มมิลค์เชคทำให้หน่อยนะคะทุกคน ขอร้อง แน่นอนจะร้านลับ ฉันต้องการไอศครีมสำหรับทำมิลค์เชค ใส่ไอศครีมลงไปในเครื่องปั่น เยี่ยมมาก มันอร่อยมากๆเลย แต่เชฟไม่ได้รับอนุญาตให้กินวัตถุดิบของตัวเองนะ ต่อไปก็ใส่นม ใช่แล้วเยี่ยมมาก สีผสมอาหารสองสามหยดเป็นสีแดง เรียบร้อย จากนั้นก็เปิดเครื่อง ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วก็เทใส่ชาม วิเศษเลย ออกมาเป็นเครื่องดื่มหลากสี จากนั้นก็ตักใส่แก้วใบใหญ่ให้สวยงาม มันจะออกมาเป็นสีรุ้ง แยกเป็นชั้นๆ สวยมาก จะขาดวิปครีมได้ยังไง และแน่นอนสปริงเกิลสดใสก็เหมือนกัน และหลอด พร้อมแล้ว เครื่องดื่มของฉันพร้อมแล้วค่ะ ย่าจะทำอะไรที่มีประโยชน์ ย่าจะทำค็อกเทลผัก ใส่แตงกวามะเขือเทศ และผักกาดลงในเครื่องปั่น เร็วเข้าสิ โอ้ และแน่นอนต้องมีขึ้นช่าย คุณย่าใจเย็นก่อนฮะ ปิดฝาก่อนดีกว่า แล้วค่อยเปิดเครื่องปั่น ก็ได้จ้ามาดูกัน โอ้สำเร็จแล้ว สวยงาม ย่าชอบมาก สีก็สวย ทีนี้ก็เทเครื่องดื่มสดชื่นใส่แก้ว เรียบร้อย และก็มีหลอดด้วย เควนติน ทำอะไรอยู่เนี่ย โค้กอันตรายนะ เลิกดื่มสิ ใช่แล้วชีล่าต้องชอบโค้กแน่นอน และนี่คือน้ำของผม ชีล่าลองเลย อ๋อ น้ำมันโค้กเจ๋งอะมาลองกันเถอะอืมอร่อยจังเลย แล้วมีอะไรอีก โอ้ยกลิ่นผักเขียวปีและผักก็ขมมาก แล้วนี่คืออะไร ค็อกเทลสายรุ้งนั่นเหรอ อร่อยสุดๆเลย หนูชอบ ไม่ต้องเศร้านะทุกคนฉันชนะแน่นอน โอ้ ผมมีเมนทอสหม่ำสักหน่อย อุ้ย เมื่อกี้คืออะไรอะไม่รู้สิ เอ้ยโค้กพุ่งเต็มหน้าเลย เควนติน เธอทำอะไรลงไปเนี่ย หนูเต็มไปด้วยโค้กนี่มันฝันอะไรชัดๆ เสื้อผ้าหน้าผมเปียกไปหมดเลย ให้ตายเธอ อีกไม่นานจะถึงวันเกิดของหนู ครั้งนี้ทุกคนต้องทำเค้กวันเกิดนะคะ เอาชามมา ใส่แป้งลงไป จากนั้นก็น้ำตาลนม และไข่สองฟอง สีผสมอาหาร คนคนคนดีมาก เทใส่แม่พิมพ์ ออกมาเป็นเค้กสีม่วง นี่ไง และใช้ครีมช็อกโกแลต ฉันชอบมันมากๆ เรามาประกอบเค้กสายรุ้ง เราจะทำเค้กหลากสี เทนูเทลล่าใส่ตรงกลาง นี่แหละ ปิดไว้ และก็เคลือบด้วยครีมให้ทั่ว สวยงาม และก็เกลี่ยให้เรียบด้วย วิเศษเลย เหลือแค่ต้องตกแต่งเท่านั้น รอบๆเค้กจะเป็นเทียนหลากสี ส่วนที่หน้าเค้กจะมีหมากฝรั่ง ออกมาเป็นเค้กที่สดใสและก็ชุ่มฉ่ำที่สุด ฉันมั่นใจทุกคนต้องชอบแน่ๆ ผมก็มีเค้กเหมือนกัน แต่ผมเพิ่งซื้อมาจากร้าน และผมต้องการแค่ฝาครอบเท่านั้น เราจะใช้มันเป็นแม่พิมพ์ เอาล่ะละลายช็อกโกแลตในกาน้ำร้อน จากนั้นก็บีบที่ฝาพลาสติก กระจายช็อกโกแลตให้ทั่วแม่พิมพ์ เจ๋งเลย ผมไม่ต้องการมันแล้ว เอาละเอาละครอบเค้กไว้ก่อน แต่ว่าอะไรกันเนี่ย โอ้ยผมสับสนนะ ผมต้องใช้ฝาครอบช็อกโกแลตสิไม่ใช่พลาสติก ทำไมถึงทิ้งมันไปเนี่ย ไม่นะ มันแตกไม่มีชิ้นดี เราจะประกอบได้ยังไงอะไม่นะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้เราต้องทำอะไรนะ ย่าหลับไม่รู้เรื่องเลย ภาพนั่นคืออะไรนะจ๊ะ โอ้ไก่ ได้เลย บังเอิญเลยว่าย่ามีไก่อยู่ตรงนี้พอดี เอามาวางที่ถาด และจากนั้นก็ เอาเข้าเตาอบ นี่ออกไปจากโต๊ะก่อนนะ เอาละเอาละ ราดน้ำมัน สวยงาม และก็ราดเครื่องเทศ คลุกเคล้าให้เข้ากันให้ทั่วไก่ เท่านี้ไก่ก็พร้อมแล้วจ้า ชีล่าต้องชอบแน่ๆ แล้วคนอื่นล่ะ ทำไมถึงมีเค้ก แล้วย่ามีไก่เนี่ย อ้าวทำไมถึงมีไก่ด้วยอ่ะ หนูขอเค้กนะ ช่างเถอะ ส่วนเค้กก้อนนี้ดูไม่เลวเลย โอ้โห เป็นเค้กสายรุ้ง อืม อร่อยมากๆ และข้างในยังมีช็อกโกแลตด้วย หนูชอบ ส่วนที่เหลือหนูไม่อยากกินแล้ว เค้กช็อกโกแลตชนะ ใช่ฉันชนะ เย้ และครั้งนี้หนูต้องการอะไรก็ได้ที่เป็นช็อกโกแลต ตั้งใจนะคะทุกคน ฉันมี เอ็ม แอนด์ เอ็ม และก็มีลูกรักบี้ ยังไม่หมดนะ ฉันมีช็อกโกแลตอีกแท่งด้วย โอ้นี่แหละที่ฉันต้องการ มาละลายช็อกโกแลตกันเถอะ ใช่แล้ว และจากนั้นก็ เคลือบให้ทั่วลูกรักบี้เลย เจ๋ง ดูสิเอามาเป็นสองชิ้นแน่ เดี๋ยวเราจะเอามาต่อกัน แต่ก่อนอื่นเทลูกกวาด เอ็ม แอนด์ เอ็ม ลงไป และเอาอีกครึ่งมาประกบ จากนั้นก็วาดลวดลายด้วยครีม ใช่แล้ว สุดยอด สำเร็จ ฉันชอบมากๆ เรียบร้อย แล้วคุณย่าอยู่ไหนอะ คุณย่าหลับอีกแล้วอะ ไปปลุกเธอดีกว่า เอามีดของฉันขึ้นมา ฉันต้องใช้มัน เพื่อตัดเค้กให้เป็นรองเท้า เยี่ยมมาก จากนั้นเอานูเทลล่ามา ราดให้ทั่วเค้ก ไม่มีคำว่านูเทลล่ามากเกินไป ดีจัง เรียบร้อย จากนั้นตกแต่งรายละเอียดด้วย เพื่อให้ดูสมจริงยิ่งขึ้น ยังไม่หมดนะ ฉันจะทำล้อจากช็อกโกแลตด้วย และนี่สิรองเท้าของฉัน นี่ไงล้อที่ฉันพูดถึง เหลือแค่เอามาติดเข้าด้วยกัน และนี่ก็เสร็จแล้ว ฉันชอบไอเดียนี้มากๆ โอ้ยคุณย่าหลับตลอดเลยตื่นค่ะ โอ้อะไรเหรอ อย่าไม่ได้นอนนะ ราดนูเทลล่าที่บรอกโคลี มันทั้งอร่อยและก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพ เด็กๆต้องกินผักเยอะๆนะ ใช่แล้วแบบนี้สวยงาม ลองเลยจ้า กินให้อร่อยแล้ว โอ้เควนตินอยู่ไหนล่ะ น้องสาวพร้อมไหม รับเลยนะ รับไป โอ้ชีล่า สำเร็จแล้ว โอ้ สวยจัง มี เอ็ม แอนด์ เอ็ม อยู่ข้างในด้วยอะเจ๋งอะ เควนติน เป็นความคิดที่ดีมากๆ หนูชอบ แล้วของคนอื่นล่ะ มาลองกัน เอ้ย อะไร บรอกโคลีเหรอ อย่าแหยง แต่ชิ้นนี้ดูเหมือนรองเท้าโรลเลอร์สเก็ตเลยอะ มาลองกันเถอะ เจ๋งอะ อ๋อ เพราะว่ามันเหมือนรองเท้าจริงๆ งั้นเอามาลองใส่เล่นกันดีกว่า มาลองกันเลย สำเร็จ ดูสิทุกคน มันเจ๋งมาก เออ อะไรกันเนี่ย จะล้มแล้ว ชีล่า หลานรัก ถ้าเธอชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเรา แล้วเจอกันใหม่นะ บาย